สวัสดีครับ ผมเต้บางบัวทองนะครับ วันนี้มาดูเหรียญหลวงพ่อแดงเป็นเหรียญรุ่น 3 นะครับ หน้าหวานนะ อันนี้เป็นบล็อกหลังเลข 8 นะครับ จุดพิจารณาคร่าวๆสำหรับผมนะครับ ผมก็จะจำพิมพ์ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ บล็อกหน้าหวานนะครับ ที่เป็นรุ่น 3 นะครับ ตรงเส้นคอนะจะมีแค่ 2 เส้นนะครับ ถ้าเส้นคอมี 5 เส้นอันนั้นจะเป็นรุ่นเสริมมาทีหลังนะครับ ราคาไม่แพงนะ แบบนั้นพันบวกลบนะครับ สวยๆนะ อันนี้สวยๆหลายๆพันนะครับ พันไปปลายๆถึงหมื่นนะครับ สวยๆนะตอนนี้นะครับ แบบนี้นะ เดี๋ยวลองลงดูรายละเอียดนะครับ ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ เส้นคอนะมี 2 เส้นนะครับ แบบนี้นะ ความเรียบตึงพื้นหลังหลวงพ่อนะครับ พอสอจุดกลมๆเป็นธรรมชาติเลยนะครับ แล้วก็จุดสำคัญบริเวณด้านหน้านะครับ ผมสังเกตลักษณะของหูนะครับ หูด้านหน้าจะกลมเป็นธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับ ในหลวงพ่อแดงหลายๆรุ่นนะครับ หูจะต้องกลมเป็นธรรมชาติแบบนี้นะ และรูเจาะไม่กว้างมากจนเกินไปนะครับ ในบล็อกที่เป็นหน้าหวานหลังเลข 8 นะครับ ตรงหูนะ ด้านซ้ายมือนะครับ จากด้านหน้านะ จะมีรอยลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นรอยตำหนิของพิมพ์หูนะครับ ในเหรียญรุ่นนี้เลยนะ หลังเลข 7 ก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งนะครับ ดูลักษณะหูกลมๆนะครับ เจาะไม่กว้างนะ คร่าวๆด้านหน้าเหรียญก็จะเป็นพิมพ์ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราพลิกไปดูด้านหลังนะ ด้านหลังนะครับ หลังเลข 8 นะครับ ก็จะมีเส้นแตกนี้นะ เป็นการนำบล็อกของเหรียญรุ่น 2 มาปั๊มซ้ำนะ ในวาระนี้นะครับ เดี๋ยวลองลงกล้องดูนะครับ ลักษณะรายละเอียดของเหรียญนะ นี่เส้นแตกนะ พื้นเหรียญเนี่ยมีร่องรอยของวงเดือนนะครับ แบบนี้นะ คือการนำบล็อก 8 วงเดือนในเหรียญรุ่น 2 มาปั๊มซ้ำในเหรียญรุ่น 3 นะ แล้วก็ไล่ดูธรรมชาตินะครับ ตรงนี้อาจจะลื่นไปพอสมควรนะ แต่ก็ยังมีธรรมชาติให้สังเกตนะครับ รอยแกะบล็อกของยันต์นะครับ คมๆนะ เนี่ยด้านบนตรงนี้นะ แล้วก็จุดสำคัญบริเวณด้านหลังนะครับ อยู่ตรงหูเหรียญนะครับ เหรียญรุ่น 3 หลวงพ่อแดงนะครับ จะมีลักษณะของบ่านะครับ นี่องค์ของเลข 7 นะครับ ลองดูเนี่ยธรรมชาติ เดี๋ยวผมลองเทียบกันดูนะครับ คอเหรียญนะครับ ร่องลึกนะ เจาะหูปิ้นเป็นธรรมชาตินะ ตรงนี้นะครับที่เราดูนะ แต่ตรงหูมีการตะไบเก็บนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ คร่าวๆหน้าหลังเหรียญก็จะเป็นพิมพ์ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราพลิกไปดูที่ตัวตัดนะ จากหน้าเหรียญมาขวามือตัวตัดเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เอียงขึ้นมานะ มีบั้งฟันตัดแบบนี้นะครับ เหรียญรุ่น 3 นะ เอียงขึ้นมาจากหน้าเหรียญขวามือนะครับ ไล่ดู ตรงนี้ก็อาจจะลื่นไปบ้างนะครับ เป็นว่าสังเกตตรงนี้นะครับ เนี่ยร่องฟันเป็นธรรมชาตินะ จากหน้าเหรียญไปซ้ายมือตัวตัดเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ลื่นไปนะ สังเกตได้ยากนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงเป็นเหรียญหน้าหวานรุ่น 3 นะ พี่ท่านใดมีนะครับ เหรียญพระเครื่องหน้าตาประมาณนี้นะครับ ลองส่งรูปมาหาผมได้นะครับ Line ID @tay5051 นะครับ ผมเต้บางบัวทองยินดีรับเช่าสภาพสวยๆนะครับ ยินดีดันราคาให้สูงนะสำหรับเวทราคาณปัจจุบันตอนที่ลงคลิปนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะ สวยๆนะครับ พันปลายถึงหมื่นนะครับ สวยจริงๆถึงหมื่นนะครับ ณตอนนี้นะ ไม่สวยอยู่หลักพันนะครับ สภาพแบบในคลิปตอนนี้ก็อยู่หลักพันต้นนะ แบบนี้นะ ส่งมาหาผมได้นะครับ หรือพี่ท่านใดมีพระอื่นๆอยากปล่อยก็ลองรวมๆส่งมาชมได้นะครับ Line ID @tay5051 ผมเต้บางบัวทองยินดีรับเช่านะครับ ผมมีช่องแนะนำพระเครื่องนะครับ เป็นราคาณปัจจุบันตอนที่ลงคลิปนะครับ ทาง YouTube TikTok Facebook ชื่อช่องเต้บางบัวทองนะครับ ก็ลองเข้าไปติดตามกันได้นะครับ ขอบคุณครับ